It's all about humanity.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาตามสัญญานะครับผมอาจจะดูหัวฟูๆไปนิดนึงนะครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้หนีบผมนะครับผมปกติจะหนีบผมมาทำคลิปนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้หนีบอาจจะแบบหัวแบบหย่อยๆนิดนึงนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาประกาศนะครับผมรายชื่อผู้โชคดีที่รับคาตานะนะครับผมคาตานะสีขาวคาตานะเติมเพชรนะครับผมที่ยังมีอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับผมคือตอนนี้เนี่ย มันมีกิจกรรมเติมเพชรนะครับผม2กิจกรรมเลยนั่นเองคือเติมปุ๊บเนี่ยได้2กิจกรรมเลยนะครับผม499เพชรนั่นเองนะครับผมก็คือผมจะ สุ่มแจกนะครับผมจากคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูจองล่วงหน้าสิทธิ์ขั้นสูงกันด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะเข้ามาในเที่ยงคืนนี้แล้วนะครับผมเพราะมันจะเปลี่ยนในอีก4วันนะครับผมพอเปลี่ยนเป็น3วันแล้วเนี่ยมันก็จะมี pre-order เข้ามาก็คือเที่ยงคืนนี้นั่นเองนะครับผมเราจะมาดู pre-order กันแล้วก็ของรางวัลทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาย้อนดูให้นะครับผมว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างในส่วนของเจ้าตัวสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันก่อนดีล่ะ เราไปดูจองล่วงหน้าก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปสุ่มรายชื่อผู้โชคดีหรือว่าเราจะไปสุ่มรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนเลยสุ่มรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมสุ่มrandom comment นะครับผม1 2 3ปุ๊บไป ผมบอกเลยว่าคนที่คอมเมนต์แบบว่าไม่ครบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมก็ random ไปเรื่อยๆเนี่ย พี่ใช้ไปทั้งหมด 1,100 เพชรนะครับผม Facebook โอเค Facebook พร้อม UID พร้อม โอเคครับผมคนนี้ก็ได้เป็นคาตานะไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาตอบกลับนะครับผมคอมเมนต์ปักหมุดให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ปักหมุดไว้ก็มาตอบกลับว่าผมเป็นผู้โชคดีนะครับผมก็เดี๋ยว จะผมจะทัก Facebook ไปนะครับผมทัก Facebook ไปนะครับผมนั่นเองนะครับผมก็ได้รายชื่อผู้โชคดีตามนี้เลยนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เจอปัญหาแบบว่าเล่นเกมอยู่แล้วเครื่องร้อนนะครับผมเกิดอาการทำให้เกมเนี่ยกระตุกนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่แบบต้องการเพชรนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมแอปนี้แอปพลิเคชัน iClean นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมแจกเพชรอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมภายในแอปก็มีฟังก์ชันนะครับผมในการล้างไฟล์ขยะนะครับผมทำให้เครื่องของเราเนี่ยไม่มีไฟล์ขยะนะครับแล้วก็เล่นลื่นมากยิ่งขึ้นเครื่องไม่หนักนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันในการสแกนแล้วก็กำจัดไวรัสด้วยนะครับผมทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยปลอดภัยจากเจ้าตัวไวรัสนะครับผมแล้วก็ ฟังก์ชันนะครับผมลดอุณหภูมิ CPU ทำให้เครื่องของเราเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็ไม่หน่วงนั่นเองนะครับผมก็ฟังก์ชันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับผมภายในแอป ยังมีการจัดกิจกรรมแจกเพชรนะครับผมมูลค่า 2420 เพชรนะครับผม 645 เพชรแล้วก็ยังมีการแจกคูปองอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมกติกาก็ง่ายๆนะครับผมโหลดแอป iClean มากดเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมหน้าแอปแบบนี้เลยนะครับผมกดรับบัตรครบนะครับผม6ใบสามารถลุ้นรับเพชรฟรีแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแจกหนักแจกฟรีแจกทุกวันนะครับผมกิจกรรมเริ่มตั้งแต่27 สิงหานะครับผมถึง 3 กันยาใครอยากได้แอปฟรีๆนะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆเนี่ยก็ไปโหลดแอป iClean มานะครับผมสามารถหาโหลดได้ที่ Google Play นะครับผม Play Store นะครับหรือว่าสามารถง่ายกว่านั้นก็โหลดผ่านลิงก์ใต้คำอธิบายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ 5 ดาวแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของรายชื่อผู้โชคดีของเรานะครับผมก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับผมและใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมมากะจะมาแจกอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูของ pre-order กันก่อนเลยดีกว่าที่จะมาในเที่ยงคืนของวันนี้นะครับผมก็จะมีหนึ่งเลยนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวรูปภาพนะครับผมที่มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเสียสูงของเดือนกันยาเนี่ยเป็นแมงป่องแมงป่องม่วงอย่างแน่นอนนะครับผมม่วงขาวนะแล้วก็จะเป็น Exclusive นะครับผม Pre-Vendor หรือว่าของจองล่วงหน้า Pre-Sale นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวกล่องศพตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมโดยที่กล่องศพตัวนี้นะครับผมก็จะมีหน้าตาและก็เอฟเฟกต์เป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นของ Pre-Sale นะครับผมนี่เป็นไงเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะมีเป็นสายฟ้าจากหางแมงป่องมาที่ตรงแกนพลังของมันตรงที่หัวแมงป่องนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็เป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องศพแถบทองนะครับผมเป็นกล่องศพที่เป็น pre-order นั่นเองนะครับผมก็ถามผมว่า มันเท่ไหมนะครับผมว่ามันก็เท่ดีนะครับผมถามว่าแบบคือผมเนี่ยชอบสะสม pre-order อยู่แล้วนะครับผมเพราะอย่างที่รู้กันว่า pre-order หรือว่าของจองล่วงหน้าเนี่ยมันเป็นของ rare อย่างแน่นอนนะครับผม rare แบบ rare จัดๆเลยและพอๆกับของที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงเลยนั่นเองนะครับผมเนะก็นั่นแหละเป็นของจองล่วงหน้า นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับผมก็เป็นของรางวัลย้อนหลังนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมใครที่ไม่ดูก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะนี่เป็นไงนี่ก็เป็นตัวกดเข้าไฟล์พาร์ทนะครับผมแล้วก็เป็นวิดีโอเปิดตัวแบบนี้เลยนะครับผมนี่แมงป่องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนะครับผมของผ้าปิดปากเนี่ยค่อนข้างที่จะล้นหลามมากๆเลยนะครับผมนี่ทหารพวกนี้มาอีกแล้วนะฮะเปิดมาจิ้มไปหนึ่งทีเนี่ยจิ้มจึ๊กดึงปืนแปลงร่างเป็น skin ปืนแล้วก็สวนกลับไปจิ้มอีกหนึ่งจึ๊กโอ้โหปืนหักเลยนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นในส่วนของวิดีโอ เปิดตัวนะครับผมของซีซั่นสูงของเดือนกันยายนหรือว่าซีซั่นที่ 40 นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงอันนี้ก็เป็น ขั้นนะครับผมของรางวัลตามขั้นก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมก็ ของรางวัลพิเศษชิ้นแรกก็จะเป็นรถจี๊ปนะครับผมแล้วก็มีพวก skin ปืนปกติเลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรเนาะนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นตรีมสีม่วงขาวนะครับผมม่วงขาวลายแมงป่องนั่นเองอันนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับผมชุดผู้หญิงแบบว่าตัวเต็มเลยนะครับผมนะนี่จะทั้งหมด5ชิ้นนะครับผม5หรือ6ว่ะน่าจะ5นะครับผมนั้นน่าจะไม่มีสีหน้าหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากนะครับผมใครมีคนถามมาว่าทำไมเป็นแถบม่วงใช่ไหมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นกล่องสุ่มหินอัปเกรดนะครับผมก็จะมีเจ้าตัว XM8 เนี่ยมาด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น skin ปืนซองพกนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสื้อยืดย้อมสีนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรสำหรับสายฟรีนะครับผมสายเติม <laughs> สายเติมก็นี่เลยนะครับผมเป็นเจ้าตัว airboard ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นระเบิดสีสูงนะครับผมที่เคย bug มาในกิจกรรม4ปี Free Fire นั่นเองในส่วนของรูปนะครับผมแต่ว่านี้เขาก็แก้แล้วนะครับผมแก้เป็นระเบิดแดงแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมี airboard 2อันนะครับผมซีซั่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกระเป๋าฟรีก็เป็นตามนี้เลยนะฮะแล้วก็กระเป๋าเติมก็จะเป็นเหมือนกับตัวแมงป่องเลยนะครับผมเป็นออกแนวแบบหุ่นยนต์อนาคตหน่อยนะครับผมตัวนี้คือตรีมสีมันเนี่ยมันคล้ายกับเจ้าตัวคล้ายกับสีสู Black Panther นะครับผมที่เป็นสีขาวม่วงนะครับผมขาวม่วงดำม่วงอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนเจ้าตัวผู้ชายนะครับผมผู้ชายก็เป็นเซตตามนี้เลยแยกได้ให้5ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีลายหน้าเหมือนกันเนาะตัวนี้ผ้าปิดปากนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงๆในส่วนของเจ้าตัว ผ้าปิดปากนะครับผมแล้วก็กล่องเอามาดก็เปลี่ยนจากสีม่วงขาวเป็นสีแดงชมพูนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น skin ระเบิดนะครับผมเวลาปาไปก็เหมือนกับมีพิษแมงป่องเนี่ยระเบิดออกมานั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเวลาใส่อยู่กับตัวคนนั่นเองนะครับผมนี่ก็ใส่กับเจ้าตัวผู้หญิงนะครับผมก็จะดูแบบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็พอใส่กับตัวผู้ชายเนี่ยมันก็จะดูแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของซีซั่นสูงของเดือนกันยายนซีซั่นที่ 40 นะครับผมแล้วก็จะมี pre-order ในเที่ยงคืนนี้นั่นเองนะครับผมก็เอามาให้ดูกันว่ามันเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นกล่องศพแล้วก็มีการยืนยันแล้วอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมอะไรมามีการเติมเพชรนะครับผมเป็นทีวาตัวนี้ก็เป็นการชุบนะครับผมแล้วก็ผู้ชุบเนี่ยจะได้ HP นะครับผมชั่วคราวเมื่อหลังจากชุบสำเร็จนั่นเองนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรนะแล้วก็ ร้านค้ามืดของเรานะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมจังหวะนี้ได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์เปิดไป 74% นะครับผมแบบไม่ได้ 70% แบบโคตรนานมากๆแล้วนะครับผมก็เป็นการ ใช้เพชรนะครับผมใช้เพชรตัวนี้ก็เป็นการสุ่มใช้เพชรไม่ใช่สุ่มใช้เพชรใช้เพชรนะครับผมเพื่อปลดล็อกในการซื้อนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ในวันนี้เนี่ยผมจะยังไม่เล่นกิจกรรมนี้นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาแจกคาตานะอีกหนึ่งเล่มนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เลยนะครับผมก็ยังไม่เล่นแล้วกันนะครับผมจะเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้แล้วก็จะมาจัดกิจกรรมแจกนะครับผมแจกคาตานะนะครับผมคาตานะในคลิปหน้านั่นเองนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับร้านค้ามืดว่าผมจะใช้เพชรไปทั้งหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมจะมาดูกันว่าผมซื้ออะไรไปบ้างนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยจะได้ stream หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันในเพจละกันนะครับผมน่าจะไม่เกินเที่ยงคืนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู